สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูม Toyota เอส พี ไอ สาขาราชพฤกษ์ค่ะ จะพาทุกท่านมารับชมกับรถที่ให้ความพรีเมียม luxury และก็เป็นรุ่นท็อปสุดด้วยค่ะ กับ TOYOTA CAMRY เครื่องยนต์ สองจุดห้า เอช อี วี ในรุ่นพรีเมียม luxury ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาพร้อมกับมิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ มาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันดีกว่าค่ะ บริเวณด้านหน้าตัวรถเดี๋ยวให้ดูจากฝั่งกระโปรงห้องเครื่องยนต์กันก่อน เพราะว่าตัวนี้มีเส้นที่ให้มิติของตัวรถค่ะ ด้านบนถึง สี่ เส้นเลยบนฝากระโปรงค่ะ แล้วก็ยังมีตัวเส้นด้านล่างที่เป็นมิติมารับกับตัวสัญลักษณ์ของ Toyota ด้านหน้าค่ะ มาที่ฝั่งสัญลักษณ์กันดีกว่า ตัวสัญลักษณ์ใน Toyota คันนี้ก็จะมีตัวบ่งชี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองกับพื้นด้านในสีน้ำเงินค่ะ ก็จะมีตัวเส้นตัดโครเมียมในตัวสัญลักษณ์ของ Toyota มีปีกด้านข้าง อันนี้อาจิเรียกมองแล้วดูเหมือนปีกวิงด้านข้างนั่นเอง มีตัวเส้นตัดปีกเป็นโครเมียมค่ะ ยังมีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ให้ใช้งานในตัว Camry คันนี้ แล้วก็ตัวฝั่งด้านหน้ายังมีระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้าค่ะ ทั้งหมด สี่ จุด เป็นระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังค่ะ ตัวสเกิร์ตด้านหน้า ตัวนี้มองดีๆนะ มันอาจจะเป็นแบบว่าเวลาโดนแสงโดนอะไรจะเป็นสีเทา แต่ตรงนี้เวลาเราดูก็จะมุมมองอีกมุมมองหนึ่งจะให้เป็นความที่ออกสีดำนั่นเองค่ะ มาดูทางฝั่งของไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าในตัว Camry Premium Luxury คันนี้ให้มากับโคมไฟหน้าที่เป็น Full แอล อี ดี ค่ะ ไม่ว่าตั้งแต่โปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวก็ให้มาเป็น แอล อี ดี ค่ะ สวยมากๆเลย แล้วก็ทางฝั่งบริเวณของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าก็ให้มาเป็น แอล อี ดี ค่ะ มีตัวมุมแมลงค่ะ ตัวเส้นตัด ตัวมุมแมลงตรงนี้จะเป็นโครเมียมขนาดใหญ่ค่ะ มีสัญลักษณ์แล้วก็บ่งบอกด้วยนะ มุมมองของแต่ละคนอาจจะมองไม่เหมือนกันเนาะ ในมุมมองของจิมองว่ามันสวยแล้วก็น่าใช้มากๆเลยค่ะ มาที่ล้อด้านข้างกันค่ะ ทางฝั่งของล้อยางที่ให้มาจะเป็นยางบริดจสโตนค่ะ สเปคยางค่ะที่ให้มาในตัว Camry คันนี้จะมาพร้อมกับ สอง สาม ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ทางฝั่งด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมที่ระบายความร้อนค่ะ มาพร้อมกับระบบช่วงล่างด้านหน้าที่เป็น MacPherson Strut ค่ะ สัญลักษณ์ของตัวฟอนต์ไฮบริดด้านข้าง เป็นตัวหนังสือแบบโครเมียมค่ะ แล้วก็กระจกมองข้าง ด้านบนจะมีตัวเส้นขีดนะสี่เส้น กระจกมีระบบเตือนมุมอับสายตาขนาดเป็นเลนค่ะ มีไฟเลี้ยวตรงกลาง ตกแต่งด้วยโครเมียมนะ เส้นโครเมียม แล้วก็ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ฝั่งของด้านคนขับค่ะ ตัวจับเปิดประตูด้านนี้จะเป็นโครเมียมค่ะ มีสัญลักษณ์ของกุญแจอัจฉริยะ แล้วก็ช่องเสียบกุญแจค่ะ ด้านบนนี่มูนรูฟด้านบนสามารถใช้งานได้ เปิดม่านด้านบน แล้วก็ใช้ตัวฟังก์ชันปุ่มฟังก์ชันไฟฟ้า เปิดตัวมูนรูฟด้านบนได้เลยค่ะ มากันต่อทางฝั่งของผู้โดยสารแถวที่สอง ก็จะมีตัวเปิดประตูหรือตัวด้ามจับเป็นแบบโครเมียมยาวๆแบบนี้ค่ะ แต่เป็นเส้นบางๆนะ ให้เราแบบว่ามีความหรูน่าจับน่าสัมผัสขึ้นมา แล้วก็จะมีตัวตกแต่งที่เป็นลวดลายเพิ่มมิติด้านข้างของตัวรถค่ะ นี่เป็นเส้นแบบนี้เลย มาที่ล้อด้านหลังกันค่ะ ทางฝั่งของล้อด้านหลังค่ะ ยาง Bridgestone เหมือนกัน สเปคยางค่ะ ด้านหลังเลย สองแปดห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ ให้ล้ออลอยมาขนาด สิบแปด นิ้ว ด้านหลังเป็นดิสเบรกค่ะ ช่วงล่างด้านหลังจะเป็นแบบ torsion beam ค่ะ หรือว่าอิสระปีกนกคู่นั่นเอง ให้มาจากฝั่งด้านหลังตัวรถค่ะ ไฟท้าย เมื่อเราเดินผ่านไฟท้ายแล้วไฟท้ายก็จะเป็นโคมดวงใหญ่นะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เลย ให้มาเป็น full set เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟถอยไฟเบรก หรือว่าจะเป็นไฟเลี้ยวค่ะ มีระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหลังให้อีก สี่ จุดเป็นแบบอัจฉริยะค่ะ เวลาเราถอยจอดด้านหลัง มีระบบแจ้งเตือนเบรกอัตโนมัติให้ทางฝั่งด้านหลัง สัญลักษณ์ของตัว TOYOTA CAMRY คันนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ด้านในสีน้ำเงินค่ะ มีตัวเส้นคาด แล้วก็ตัวฟอนต์ Camry เป็นโครเมียม แล้วก็มีกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังค่ะ ให้ดูด้านท้ายกันก่อน ท่อปลายท่อจะอยู่บริเวณด้านซ้ายของตัวรถนะ แล้วก็จะมีตัวตกแต่งด้านหลังสีดำค่ะ ชิ้นใหญ่เลย ตัวนี้ก็จะเป็นกันรอย กันหิน กันกระแทกด้านหลังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องสัมภาระด้านท้ายกัน ในเมื่อรถคันนี้ให้ความกว้างแล้วก็ดูโอโถงแล้ว นี่ค่ะ ด้านในห้องสัมภาระด้านท้ายก็ใหญ่เหมือนกัน เข้าไปนอนเล่นกันในด้านในได้เลย นี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ เข้ามานอนได้จริง เข้ามานอนได้เลย นี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ นี่ อาจิสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนติเมตรนะ สามารถนอนได้แบบนี้เลย อยากจะเปิดมือเข้าไปหยิบด้านในก็ได้ค่ะ สามารถหยิบของหยิบจับด้านในได้เลย หรือว่า อ่าไม่ใช่แค่รถที่สามารถจุคนได้แล้ว ยังสามารถให้น้องแมว หรือว่าน้องหมาของเรานอนบริเวณด้านหลัง และเปิดด้านในค่ะ เปิดทางด้านในให้เขาสามารถหาอากาศหายใจจากฝั่งด้านในได้เลย เพราะว่ามีช่องเก็บของ หรือว่าช่องหยิบของบริเวณด้านในผู้ผู้โดยสารแถวที่สองได้ค่ะ โอเค อ่า ในเมื่อเราเข้าไปแล้ว เดี๋ยวให้ดูด้านล่าง ด้านล่างเรามีแม่แรง เราเปิดอย่างนี้นะ มีตัวเปิดให้ เพื่อผ่อนแรงเรา มีแม่แรงกรณีฉุกเฉินให้ นี่ค่ะ ปิดได้เลยพรมใหญ่นะ มีช่องเก็บของด้านข้างด้วย มีไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ด้านหลังค่ะ แล้วก็ก่อนจะไป ก่อนที่จะเข้าไป นี่ นี่ค่ะ ชุดเครื่องเสียงหรือชุดลำโพงค่ะ จะเป็นของ เจ บี แอล ด้วย ในตัว TOYOTA CAMRY คันนี้ นี่เลย จะมีชุดลำโพง ชุดเครื่องเสียงเป็นของ เจ บี แอล ค่ะ มาดูด้านในกันดีกว่า มาดูความที่เขาให้ความพรีเมียม luxury คันนี้มา ก้าวตามอาจิกันเข้ามาข้างในค่ะ ตรงนี้ เบาะด้านหลังจะเป็นเบาะหนังสีดำ มีตัวเส้นตัดสีน้ำตาลค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่อาจิชอบคือปกติแล้วอ่ะเรานั่งด้านหลังอ่ะเราจะนั่งแบบว่าตัวตรงแบบเนี้ย มันจะไม่ได้นั่งแบบเอนสบายแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญที่เท้าแขนมีปุ่มฟังก์ชันให้เราใช้ในการปรับเบาะเอนด้วย นี่ค่ะ คุณจะนั่งตัวตรงก็ได้ หรือว่าคุณจะนั่งแบบเอนก็ได้ อยากมีอยากให้มีในรถทุกคันอ่ะ เพราะว่ามันสบายแล้วก็นั่งได้ ที่สำคัญคือเราจะทำงานวางโน้ตบุ๊กสักเครื่อง วางแท็บเล็ตสักเครื่อง วางทำงานได้สะดวกเลย ต้องมีอุปกรณ์เสริมโต๊ะ <laughs> วางอาจิชอบ เนี่ยมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำ แล้วก็ที่เท้าแขนสวยใหญ่มาก มีช่องเก็บ หรือว่าช่องเปิดห้องสัมภาระด้านหลังเนี่ยที่อาจิบอกไปว่าถ้ามีน้องหมาน้องแมว ไม่อยากให้นั่งในห้องโดยสาร อยากให้นั่งข้างหลัง แต่เราสามารถเปิดให้เขารับอากาศจากด้านหลังได้ ให้เขาปีนเข้าไปด้านในได้ หรือว่าให้เขากระโดดออกมาด้านนอกก็ได้ อันเนี้ยโอเคเลยนะ ด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันมีเทคโนโลยีนิดนึง ให้เราได้สบายด้วย เวลานอนก็นอนได้เหมือนกัน นี่ค่ะ สามารถนอนได้ เพราะว่าตัวเบาะใหญ่แล้วก็ยาวด้วย ตัวเบาะด้านในอันนี้กว้างนะ แล้วก็ยาวด้วยปกติมันจะเจอแค่สั้นตัดตัดแค่นี้ อันนี้คือใหญ่มาก มีจุดยึดเบาะเด็ก มีจุดยึดคาร์ซีทให้ แล้วก็ทางฝั่งด้านหน้าค่ะ นี่มี ตัวช่องปรับอากาศสองช่องตกแต่งลวดลายด้วยนะ ด้านบน แล้วก็ทางฝั่งด้านล่างจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ให้ใช้งานสองพอร์ตค่ะ ด้านบน ไฟส่องสว่างมีให้ใช้ของผู้โดยสารแถวที่สองด้วยค่ะ อันนี้อาจจะเป็นในช่วงกลางวันมันอาจจะใช้งานไม่ได้เต็มประสิทธิภาพนะ แต่ถ้าใช้งานในตอนกลางคืนอะไฟสว่างจ้าเลยค่ะ เคยนั่งรถพี่ชายนะ อันนี้ก็จะเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรอะ มี ประสบการณ์กับการนั่ง TOYOTA CAMRY นะ ถือว่ามันกว้าง มันสะดวกสบาย แล้วก็มีม่านกันแดดให้ กันรังสี ยู วี ให้ ม่านไม่ได้มีแค่ตำแหน่งเดียวค่ะ มีกระจกทั้งสี่บาน แล้วก็ทางฝั่งของม่านด้านหลัง เป็นม่านแบบไฟฟ้าที่อาจิเคยใช้นะ นี่ม่านด้านหลัง แล้วก็จะมีตัวเปิดที่เป็นสีเงิน มีตัวเส้นตัดสีเงินค่ะ ที่เท้าแขนด้านบนตรงนี้เป็น soft touch เป็นหนัง เดินด้ายสีน้ำตาล แล้วก็จะมีช่องวางขวดน้ำ ช่องวางของด้านล่างค่ะ มีไฟทับทิมเวลาเราเปิดในกรณีที่ต้องเปิดใช้งานตอนกลางคืน อันนี้ก็เป็น ฉุกเฉินด้วย มาทางฝั่งของห้องโดยสารด้านคนขับกัน ทางฝั่งด้านนี้ก็จะมีตัวเปิดค่ะ สีเงินตกแต่งด้วยตัวขอบสีเงินเหมือนกัน ที่เท้าแขนประตูด้านข้าง soft touch ค่ะ แล้วก็จะมี Memory Seat ตำแหน่งในการ book ไม่ว่าจะเป็นแฟนขับ คุณพ่อคุณแม่ขับ หรือว่าเราขับเองแล้วก็เลือกตำแหน่ง ได้เลยตามความต้องการ ปรับกระจกพับกระจก ตัวพับกระจกจะเป็นแบบอัตโนมัติค่ะ สามารถปรับและพับได้เลย ก็จะมีกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานด้วย ใช้งานอัตโนมัติทั้งสี่บานเลยค่ะ แล้วก็จะมีช่องวางขวดน้ำ ช่องวางของด้านข้าง มา ตามอาจิเข้ามาด้านในดีกว่า ทางฝั่งด้านในของตัวรถค่ะ เบาะไฟฟ้าให้มาเหมือนกัน ปรับเอนปรับเลื่อน ปรับเบาะด้านหลัง ปรับยกขึ้น ปรับยกลง นี่ค่ะ ก็นั่งได้สะดวกสบาย แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นหุ้มหนังสีดำ เดินด้ายสีดำ มาดูทิศทางการใช้งานของพวงมาลัยก่อน ทิศทางการใช้งานของพวงมาลัยค่ะ อ่า เมื่อกี้นี้อาจิไม่ได้ไม่ได้สังเกตนะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าสามารถปรับได้ อันนี้สามารถปรับ ทางฝั่งด้านข้าง ได้เลย สักครู่นะคะ ก็สามารถนี่ค่ะ เห็นไหม เราก็ต้องเปิดตัวปุ่ม Push Start นี่ค่ะ ดันขึ้นดันลงแบบนี้ ได้เลย ปรับได้สี่ทิศทางเป็นแบบไฟฟ้าค่ะ ก็สะดวกสบายต่อการใช้งาน และยังมีปุ่มฟังก์ชันให้เราใช้งานอีกต่างๆ มากมายเลย ทางฝั่งด้านขวาค่ะ ตัวไฟปุ่มปิดการลื่นไถลของรถ ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา การเปิดห้องสัมภาระท้ายแล้วก็ถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ช่องใส่เหรียญใส่ธนบัตร แล้วก็ทางฝั่งด้านนี้ก็จะมีตัวเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์ แผ่นสครับเพจก็จะมีตัวฟอนต์ค่ะ C A M R Y ค่ะ หรือ Camry นั่นเอง ก็ถือว่ารถคันนี้น่าใช้อีกหนึ่งคันเลยค่ะ จะขับไปโรงเรียนลูกหรือรับส่งลูกหลานหรือว่าพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวนี่สะดวกสบายเลย เพราะว่าตัวเบาะด้านหลังก็สามารถปรับได้ เบาะคู่หน้าก็สามารถปรับแบบไฟฟ้าได้ยังมีมูรูฟให้ใช้งานด้วย นี่ก็คือความพรีเมียม luxury ในตัว TOYOTA CAMRY เครื่องยนต์ สองจุดห้า เอช อี วี ค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ